สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ป้อมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูตัวกระบองเพชรนะคะ เป็นตระกูลแมมมิลาเรียนะคะที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าสำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะแยกไม่ออกก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่า ความแตกต่างหลักๆเลยนะคะของแมมมิลาเรียนะคะ ระหว่าง ตัวฝั่งนี้นะคะคือคามิเน่นะคะกับ ขนนกเหลืองนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของรูปทรงนะคะ อย่างคามิเน่ตัวนี้นะคะ คือมีลักษณะยืดยาวป้อมก็เลยตัดออกไปนะคะ ด้วยการเลี้ยงที่เราแสงไม่ค่อยคงที่นะคะ ก็เลยปรับปรุงทรงไปนะคะ คือลักษณะรูปทรงของคามิเน่ค่ะ เขาก็จะมีลักษณะรูปทรงเป็นทรงกระบอกนะคะ แต่ขนนกเหลืองนะคะเพื่อนๆ โดยพื้นฐานแล้วเขาจะมีลักษณะรูปทรงกลมนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงไม่ถูกเนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสยืดได้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ รูปทรงเขาแตกต่างกันนะคะ คามิเน่เนี่ยจะมีรูปทรงเป็นทรงกระบอกนะคะ เวลา เจริญเติบโตไปส่วนขนนกเหลืองนะคะ เขาก็จะมีรูปทรงกลมค่ะ ข้อแตกต่างที่2นะคะ ก็คือขนหนามนั่นเองค่ะ คามิเน่นะคะ ขนหนามเนี่ย เขาจะกระจายออกแล้วก็จุดตรงกลางจะต่ำนะคะ ก็คือเหมือนล่มหงายนั่นเองนะคะ ขนนกเหลืองนะคะ ขนหนามเขาจะเป็นล่มคว่ำนั่นเองนะคะ ลักษณะหนามไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นล่มคว่ำนะคะ ถ้าเป็นขนนกเหลืองนะ จะคว่ำลงไป ตัวจุดตรงกลางของขนหนามเนี่ยจะสูงกว่าปลายขนนะคะ ส่วน คามิเน่นะคะ ขนหนามเนี่ยจะกระจายออกเหมือนกันแต่เป็นล่มหงายนั่นเองค่ะ จุดตรงกลางนี่คือจะต่ำกว่าปลายขนนะคะ ลักษณะขนคือไม่เหมือนกันนะคะ คามิเน่นะคะ กับขนนกเหลืองนะ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า ความยาวนะคะของขนนะคะ ระหว่างคามิเน่กับขนนกเหลืองเนี่ย คามิเน่จะมีลักษณะขนที่ยาวกว่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูหลายๆตัวนะคะ นี่นะคะ คามิเน่เนี่ยเขาจะขนยาวขนฟูกว่านะคะ กับขนนกเหลือง โอเคนะคะ เพื่อนๆ 3 อย่างนะคะ หลักๆเลยที่จะแยก2สายพันธุ์นี้ออกนะคะ ทบทวนนะคะ อย่างแรกนะคะ รูปทรงค่ะ คามิเน่จะมีรูปทรงเป็นทรงกระบอกนะคะ เวลาเจริญเติบโตขึ้น ส่วนขนนกเหลืองนะคะ จะเป็นทรงกลมค่ะ อย่างที่2นะคะ คามิเน่นะคะ จะมีลักษณะของขนเป็นรูปทรงของล่มหงายนะคะ จุดบริเวณตรงกลางจะต่ำกว่าปลายขนนะคะ ส่วน ขนนกเหลืองนะคะ รูปทรงจะเป็นเหมือนรูป ทรงล่มคว่ำนั่นเองค่ะ จุดบริเวณตรงกลางของขนนะคะ ก็คือจะสูงกว่าปลายขนนั่นเองค่ะ อย่างที่3นะคะ ลักษณะความยาวของขนนะคะ คามิเน่นะคะ จะมีความยาวมากกว่า ขนนกเหลืองนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ความฟูความยาวของขนเนี่ย คามิเน่จะมีมากกว่านะคะ เท่านี้เองค่ะ 3 อย่างหลักๆเลยนะคะ ที่แยกระหว่างคามิเน่กับขนนกเหลืองออกจากกันนะคะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ เวลาเราเล่นเป็นมือใหม่หัดเล่นแคคตัสเนี่ยค่ะ แรกๆนะคะ เราก็จะยังแยกไม่ออกนะคะ ระหว่าง เขาเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ชื่อก็จะแตกต่างกันไป แรกๆป้อมก็จำไม่ได้แล้วค่ะ แต่ก็อาศัยว่าเราได้จับบ่อยๆ เห็นบ่อยๆนะคะ เราก็จะแยกออกได้เองนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาติดตามชมคลิปนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะให้ป้อมแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ใบนะคะ แคคตัส กุหลาบหินนะคะ หรือว่าพืชผักสวนครัว ตอนนี้ป้อมก็พยายามทดลองแล้วก็เรียนรู้ต่างๆนะคะ เพื่อแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ ทำเป็นอาชีพด้วยนะคะ เพื่อนๆมีข้อสงสัยก็เข้ามาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ